สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปาจะมาทำขาหมูเนาะนะคะ ต้มขาหมูนะคะ ต้มพะโล้ขาหมูยายปาเพิ่งหัดทำครั้งแรกนะขาหมูเพราะว่ายายปาส่วนมากถ้าอยู่เมืองไทยยายปาก็จะซื้อกินเนาะนะคะมาอยู่ต่างประเทศนี่ต้องทำกินเองนะคะไม่รู้จะทำผิดทำถูกนะคะมามาดูกันเนาะนะคะ ยายปาก็ ซื้อขาหมูมาเป็นอย่างนี้เนาะนะคะก็ล้างแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เนาะ ยายปาก็ต้มน้ำไว้เนาะนะตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วเนาะนะคะ แล้วก็ยายปาก็มีขิงเนาะก็จะใส่ขิงลงไปนะคะของยายปาเป็นขิงแช่แข็งเนาะซื้อมากินเยอะนะ ก็จะใส่ขิงลงไปเนาะนะคะ จากนั้นนะคะยายปาก็จะใส่ขาหมูลงไปจ้ะเอาไปต้มนะคะ ปิดฝานะคะ ตำสามเกลอนะคะ สามเกลอก็มีกระเทียมรากผักชีพริกไทยนะคะ สามเกลอเนาะนะคะ ช่วงที่เราต้มขาหมูรอขาหมูเราก็ต้มไข่ไก่ไปด้วยเนาะนะคะยายปาก็ต้มไข่แค่สามลูกเนาะกินคนเดียวค่ะ ตอนนี้ขาหมูเราก็ได้แล้วเนาะนะคะยายปาก็จะตัก ออกมาพักไว้เนาะนะคะ ตอนนี้ยายปาก็เอาขาหมูออกมาพักไว้เนาะนะคะแล้วก็มีไข่ต้มที่ว่าต้มไว้นะคะสามใบเนาะนะคะแล้วแต่นะคะใครจะต้มกี่ใบก็ได้เนาะนะคะเอาตามใจชอบจ้ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ นิดหน่อย ยายปาก็จะใส่สามเกลือลงไปจ้ะ ผัดสามเกลือให้หอมนะคะ ตอนนี้ปาก็จะใส่น้ำตาลลงไปเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำตาลทรายแดงเนาะนะคะใครไม่มีก็ใช้ ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็จะดีเนาะนะคะยายปาก็ไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะ ปาก็มีน้ำตาลทรายแดงเนาะก็ นี่แหละค่ะใส่น้ำลงไปนะคะ เคี่ยวเนาะนะคะเคี่ยวน้ำตาลทรายแดงด้วยจ้ะ ยายปาเคี่ยวไว้สักพักนึงเนาะนะคะเดี๋ยวยายปาจะเอาไปเทใส่ที่ว่าอ่าหม้อนะคะ หม้อนี้เลยนะคะหม้ออ่า สามเกลอเนาะนะคะไปเคี่ยวก่อนเลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆแล้วจ้ะ เคี่ยวจนงวดนะคะ ยายปาก็จะใส่ ผงนี่นะคะผงไม้หอมเนาะนะคะ ใส่ลงไปเนาะที่เป็นไม้ยายปาไม่มีนะยายปามีแต่เป็นผงเนาะยายปาก็ใส่ลงไป ก็ เอาให้เข้ากับตัวนี้ไปเลยนะคะ กะเอาตามใจชอบนะคะกินเนาะนะคะ ปาจะเคี่ยวจนกว่าน้ำมันเอน้ำตาลจะแห้งเนาะ ยายปาก็จะใส่นี่นะคะ ดอกจันหรืออะไรนะคะอ่าเขาเรียกอะไรเนาะอบเชยเปล่านะคะยายปาก็เรียกปะถูกก็จ้ะเนาะนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ยายปาใช้น้ำตาลทรายแดงนี่แทนอ่าซีอิ๊วเนาะซีอิ๊วหวานนะคะ อืมหอมค่ะ ยายปาก็ทำเท่าที่เครื่องยายปามีเนาะน้ำมันหงน้ำมันหอยไม่มีแล้วจ้ะเนาะนะคะ อยู่ต่างแดนทำเท่าที่ทำได้นะคะก็ทำทำแล้วก็อร่อยนะคะ จากนั้นมายายปาก็เติมน้ำลงไปแล้วค่ะ เติมน้ำลงไปนะ แล้วก็จะเติมเกลือลงไปด้วยเนาะนะคะใส่น้ำเสร็จเติมเกลือลงไปนะคะ กะเอาด้วยจ้ะยายปาก็ใส่ไปสองช้อนเนาะสองช้อนกาแฟเนี่ยนะคะ แล้วก็รอน้ำเดือดนะคะตอนนี้น้ำเดือดแล้วเนาะนะคะ ยายปาก็จะใส่ ขาหมูที่ยายปาทำไว้นะคะต้มไว้เนาะเอาลงไปเนาะเอาไปต้มไปเคี่ยวนะคะ ตอนนี้ยายปาก็จะเติมผงนัวลงไปเนาะนะคะ คนบ่ชอบก็ใส่ รสดีก็ได้นะคะ ใส่ไปสองช้อนเล็กๆนะคะ ใครมักรสดีก็ใส่รสดีนะคะใครบ่มักผงชูรสก็บ่ต้องใส่ใครมักสองอย่างใส่สองอย่างเลยก็ได้เนาะนะคะ จากนั้นนะคะ ยายปาก็นี่ไข่ที่ต้มไว้นะคะหย่อนลงไปเลยค่ะ เพราะว่า หมูของยายปานุ่มแล้วเนาะนะคะใส่ลงไปเนาะ สีสันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพราะว่าไม่ได้อ่า เรียกอะไรไม่ได้ใส่ ซีอิ๊วขาวไม่ได้ใส่อ่าซีอิ๊วดำอะไรเนาะใส่ใช้น้ำตาลอย่างเดียวเนาะนะคะเป็นน้ำตาลทรายแดงอย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ จิ้มให้ดูนะยายปาก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนเนาะนะคะ นุ่มแล้วเนาะนะคะ ใส่เห็ดค่ะ เห็ดหอมเห็ดหอมใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วค่ะพะโล้ขาหมูของยายปานะคะเป็นจะไดน่ากินบ่ค่ะ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ยายปาคนโขด้วยเด้อจ้า